อ้าวสวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับภูมิยักษ์นะครับ อีกแล้วนะครับนะวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตุลาคมปี สองห้าหกสี่ นะครับนะอ้าววันนี้นะครับจะมาให้ทีเด็ดสองคู่นะครับ จะมาให้ทีเด็ดสองคู่นั่นเองนะครับ นั่นก็คือคู่ อูดิเนเซ่นะครับ พบกับเวโรนานะครับ แล้วก็ชาโนเลียพบกับแอตแลนตานะครับนะ อ้าววันนี้นะครับก็จะมา ให้ อ่าทัศนะในเกมนี้นะครับของชาโนเลียนะครับนะชาโนเลียตอนนี้ผลงานก็ดูกระท่อนกระแท่นมากเลยนะครับอ่ะกับแอตแลนตานะครับแอตแลนตาอยู่ที่ห้านะครับส่วนชาโนเลียอยู่ที่สิบห้านะครับทัศนะในเกมนี้ก็ ชาโนเลียนะครับเป็นรองนะครับเป็นรองแอตแลนตานะครับครึ่งลูกคว่ำหนึ่งนะครับอ่าถ้าในเกมนี้ก็ชาโนเลียนะครับผลงานโดยรวมในช่วงนี้ก็บอกว่า เพิ่งเก็บสามแต้มมาได้ล่าสุดนะครับก็ตามนะครับแต่ก็ฟอร์มภาพโดยรวมเขาก็มองว่ายังคาดหวังอะไรไม่ได้มากนะครับ เล่นเกมมาแล้วนะครับเล่นเล่นเกมในลีกแล้วนะครับเก้านัดนะครับเป็นการชนะสองเสมอสามและแพ้ถึงสี่เกมเลยนะครับขณะที่ทีมเยือนนะครับแอตแลนตาผลงานโดยรวมนะครับในช่วงหลังของพวกเขาครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างดูแผ่วลงไปเยอะเลยนะครับเพราะเกม ลีกนะครับสี่นัดนะครับสี่นัดของเขาครับก็เก็บชัยได้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับแอตแลนตาเองนะครับพวกเขาจะได้ไปบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านมองว่าก็ยัง ไม่ได้ถึงดูเป็นงานที่ยากมากเท่าไหร่นะครับ เพราะมองว่านะครับทีมทางเจ้าบ้านเองนะครับฟอร์มภาพรวม ในเกมลีกนี้ก็ที่ผ่านมาของพวกเขานั้นก็ถือว่ายังดูคาดหวังอะไรไม่ได้น่ายากนักนะครับ ถ้าเทียบจากฟอร์มดูแล้วนะครับเกมในลีกก็มองว่าแอตแลนตาพวกเขาก็ยังค่อนข้างดูดีกว่านะครับและคาดหวังได้กว่าและเชื่อถือได้ดีกว่านะครับอ่ะทีมทางด้านเจ้าบ้านนะครับลงเล่นแล้วเก้านัดแต่เก็บชัยมาได้เพียงแค่สองนัดนะครับ ทำให้เกมนี้นะครับ เชื่อว่านะครับโอกาสที่ทีมเยือนแอตแลนตานะครับจะมาบุกและเก็บลุ้นสามแต้มได้แน่นอนนะครับลุ้นกลับบ้านแน่นอนนะครับยัดไปเลยครับนะผมให้ไปที่แอตแลนตานะครับต่อครึ่งลูกนะครับหรือว่าต่อหนึ่งลูกนะครับน้ำล้นๆนะครับยัดไปที่แอตแลนตาเลยนะครับอ่ะส่วนอีกคู่หนึ่งครับ อูดิเนเซ่นะครับพบกับเวโรนานะครับนาเวโรนาอยู่ที่สิบเอ็ดนะครับส่วนอูดิเนเซ่นะครับอยู่ที่สิบสี่นะครับอ่ะทัศนะในเกมนี้นะครับอูดิเนเซ่นะครับ มาต่อเวโรนาปอปอนะครับราคาปอปอนะครับอ่ะทัศนะในเกมนี้ทีมเจ้าบ้านนะครับอูดิเนเซ่นะครับผลงานโดยรวมนะครับช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าฟอร์มหลังมาก็ทรงนะครับกับซุดนะครับมาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะเกมเล่นเกมแล้วนะครับในลีกเกมหกนัดนะครับหลังสุดนะครับพวกเขาก็ไม่ชนะใครมาเลยนะครับ และเป็นการเสมอและแพ้มาอย่าง สาม เกมด้วยกันนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับเวโรนานะครับผลงาน ภาพโดยรวมในช่วงที่ผ่านมาของพวกเขานะก็ถือว่าทำผลงาน ดูไม่แย่เท่าไหร่นะครับนะยูเท่าแรกไม่ดูดูแย่ดูไม่แย่เท่าไหร่นะขออภัยนะดูไม่แย่เท่าไหร่นะครับเพราะเกมในลีกนะครับห้าหลังสุดนะครับห้านัดหลังสุดนะครับ มีหลุดแพ้มาเพียงแค่หนึ่งนัดนะครับและเกมนัดล่าสุดนะครับเพิ่งเปิดบ้านอัดทีมใหญ่อย่างลาซิโอนะครับมาด้วยกันนะครับและเกมนี้นะครับเวโรนาเองก็ เขาจะมาบุกเจอกับทีมเจ้าบ้านมองว่าก็ยัง ดูเป็นงานที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะเทียบจากดูฟอร์มภาพโดยรวมครับเกมในลีกช่วงหลังนะครับทั้งสองทั้งสองทีมนะครับมองว่าเป็นทางด้านทีมเยือนนะครับเวโรนานะครับที่สามนัดนะครับ หลังล่าสุดในลีกนะครับเก็บชัยมาแล้วนะครับถึงสองเกมนะครับ นั่นครับพวกเขาก็ยังดูมีทรงดีดูดีกว่าแน่นอนนะครับทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับ ไร้ชัยมาถึงหกเกมเลยนะครับหกเกมเลยนะครับติดต่อกันด้วยนะครับทำให้เกมนี้นะครับโอกาสทีมเยือนนะครับเวโรนานะครับจะมาบุกลุ้นเก็บสามแต้มแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้ผมให้ไปที่เวโรนานะครับลองราคาปอปอหรือว่าเสมอก็ได้นะครับยัดไปเลยนะครับจัดหนักจัดเต็มไปเลยอ่ะ ส่วนวันนี้นะครับก็ ท้ายคลิปนะก็มาสรุปกันนะครับเมื่อวานนะครับเมื่อวานผมให้ไปสามคู่นะครับ ก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเสียหนึ่งก็ถือว่าเจ้าเจ้ากันนะครับถือว่าเจ้าเจ้ากันอ่ะเรามาดูกันนะอ่ะนี่คือกลุ่มนะครับ กลุ่มไลน์นะครับกลุ่มไลน์ V เอ็ม วี พี นะ เอ็ม วี พี เลยนะครับนะเมื่อวานก็นะผมให้ เอ ซี มิลานก็เสมอนะครับต่อที่หนึ่งลูกชนะหนึ่งลูกนะครับนะอ่ะส่วนก็อืมเมื่อวานผมให้ไปที่ ชาเก้นะครับชาเก้ก็กิ้งก็ลู่ทู่เลยครับนะ อ่าไม่ถึงสิบนาทีนะครับโดนยิง หนึ่งศูนย์ นะครับก็เละนะครับโดนไปประมาณ หนึ่งศูนย์ นะครับนะจบเกมที่ หนึ่งศูนย์ นะครับอ่าหนึ่ง หนึ่งแปดหกศูนย์มิวนิกก็ชนะไปนะครับผมก็เสียนะครับเสียก็บอกนะครับนะไม่ได้มาเสียไม่บอกนะครับเสียก็บอกนะครับอ่าส่วนกินนะครับเนี่ยครับแดกเข้าไปเต็มตีนเลยครับนะ นะต่อมานะครับเวเวเนเซียต่อมานะครับต่อครึ่งลูกมาเลยนะครับก็ลองนะครับซาเลนิตาน่าก็แดกนะครับชนะ สองหนึ่ง นะครับเมื่อวานน่าจะใช่นะครับผมไม่ได้ดูสกอร์ตอนย้อนหลังนะครับนะอ่าส่วน เอซีมิลานก็ หนึ่งศูนย์ นะครับก็เจ้ากันไปนะครับอ่าส่วนใครอยากเข้ากลุ่มไลน์แบบนี้นะครับก็ add ไลน์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ใต้ล่างนะครับนะก็วันนี้ก็กราบลาก่อนนะครับอ่าอย่าเพิ่งกราบลา ผมลืมนะครับก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับนะกดไลค์กดถูกใจกดติดตามกดกดกดแม่งทุกอย่างเลยนะครับนะก็จะมีข่าวสารดีๆมาให้ด้วยนะครับตลอดนะครับตลอดเลยนะครับข่าวสารดีๆมาให้ตลอดอ่ะส่วนนี้ก็ จากลาก่อนนะครับก็ฝากติดตามช่องภูมิยักษ์ด้วยนะครับ